มีประจำเดือนเนี่ยก็เริ่มมากระปิดกระปอย มาแบบว่าไม่ตรงเวลาแล้วก็เหมือนฮอร์โมนปรับอะค่ะแล้วก็บางทีก็มาแบบเยอะเลย ซึ่งบางทีต้องไปหาคุณหมอแล้วปรึกษาเลยว่ามันเป็นเพราะอะไรอ๋อมันเป็นเพราะฮอร์โมนอะไรพวกนี้แล้วก็เลยแนะนำบอกว่าอ่ะลองให้มาทานชาตัวนี้ดูนะคะว่าทานไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เริ่มมาปกติแล้วสีของประจำเดือนก็เริ่มออกแดงไม่ออกดำคล้ำๆซึ่งผู้หญิงบางคนเด็กๆบางคนเนี่ย บางทีก็แบบปวดท้องปวดหลังบางคนก็แบบเป็นลมต้องไปหาคุณหมอเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราทานชาตัวเนี้ย ชามินดานี่แหละค่ะตานี้เลยนะแล้วทานเข้าไปเนี่ยสักพักเนี่ยจะรู้เลยว่าระบบทุกอย่างจะดีขึ้นเลือดก็ดีมาประจำเดือนมาปกติแล้วคนที่เป็นตกขาวเนาะแล้วก็มีกลิ่นเหม็นอะไรพวกนี้มันจะช่วยเลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหานะคะก็ทานไปเลยนะคะ1ห่อแถม1ห่อและในห่อนะมี15ซองในราคา290ส่งฟรีค่ะหรือว่า1เดือนนะคะซื้อไปเลยค่ะ2ห่อแถม2ห่อนะคะในราคา500นะคะส่งฟรีเหมือนกันค่ะทักแชททักไลน์แล้วก็ทักเพจได้เลยนะคะ